โอ้ติด รถเกี่ยวติดลม เรียบร้อยครับรถเกี่ยวเรา ติดลมเลยโอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะก็นะครับวันนี้นะเรากำลังจะย้ายรถเกี่ยวนะครับผมไปเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่านะครับเราย้ายมานะกำลังจะเลี้ยวตรงคอสะพานตรงนี้นะก็คือแบบล้อมันร่วงเว้ยล้อมันแบบ มันตกตรงอ่าขอบสะพานตรงนี้นะครับก็คือเราเลี้ยวไม่พ้นนั่นแหละนะฮะ นี่ผมมาจากทางนี้แล้วผมเลี้ยวไปนะมันตกพอดีครับผมนี่เลย นะครับกำลังจะย้ายไปเกี่ยวข้าวเลยนะวันนี้โอ้โหได้เรื่องเลยนะครับได้เรื่องตั้งแต่หัวคลิปเลยนะครับก็ผมไม่รู้ว่าจะย้ายขึ้นยังไงนะตอนนี้นะก็น่าจะเอารถเกี่ยวลงก่อนแหละนะครับ โอ้โหก็คือแบบได้งานเลยนะ เออยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนี่ก็คือแบบได้งานเลยนะครับ มา เดี๋ยวไปเอารถเกี่ยวลงก่อนนะครับกู้รถขึ้นก่อนนะ <laughs> โอ้โห ได้คอนเทนต์เฉยเลย อะไรครับเนี่ย โอเค ผมเสียวรถเกี่ยวคว่ำด้วยนะตอนนี้นะครับ ล้อมันตกร่องไปด้วยนะมันตกลึกด้วยนะครับ เราถอยไปก่อน มันไหลลงด้วยนะรถรถเกี่ยวมันไหลนะครับ อืม เกือบไปแล้วนะวัยรุ่น เดี๋ยวถอยก่อน <laughs> ลากขึ้นแบบนี้เลยครับผม โอ้ยหางสาลี่ก็หนักนะครับ หางสาลี่ก็หนักนะครับหางสาลี่เดี๋ยวถอยก่อน ถอยไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะ ขึ้นอยู่ นะครับแต่ติดรถเกี่ยว ไปย้ายรถเกี่ยวก่อน โอเค กำลังจะย้ายรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวพอดีครับ แม่เออรถไถรถไถรถไถจะล่วงอีกนะดิ นะฮะ จะล่วงอีกไม่ได้แล้วเนี่ยถ้ารถไถล่วงนี่คือจบเลยนะนี่ นะครับ เออโอเคทางมันแคบนะครับผมแล้วก็แบบหาสาลี่เรามันกว้างด้วยนะ นะฮะ กว้างมากครับกว้างมากนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเอารถเกี่ยวมาย้ายขึ้นหางเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ออกเดินทางต่อ เอารถเกี่ยวข้ามสะพานผมกำลังขับมาดีๆนี่แหละนะครับผมมัน มันร่วงตกนะครับผมมันบังพุ่มไม้ด้วยนะ ไปไปวันนี้มากับเจ้าช้างไวไฟนะฮะ โอเค เจ้าช้างไวไฟครับเจ้าช้างไวไฟ อ่ะประมาณนี้นะครับ เจ้าช้างไวไฟครับผม สร้างสรรค์ผลงานโดยนป๊อป สาม ดี นะ ไปครับ ออกเดินทางกันต่อนะครับผม ไปครับเนี่ยทางมันแคบครับผมที่แรกว่าจะใช้เทรลเลอร์ย้ายมาแล้วแต่ว่ามัน ทางมันไม่ค่อยแบบสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับกลัวคว่ำนะ พื้นที่มันแคบนิดหน่อยนะฮะ โอ้ดูดิโอ้โห โอ้ย อันนี้เตรียมผานมาด้วยนะครับเอาไว้มาดันดินนะ ไปฮะเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าววันนี้นะครับผมประมาณสองแปลงนะครับโอ้ ย เอาแล้ว รถไถนะครับผมเกือบไหลลงคลองนะ อืม รถไถเกือบไหลลงคลองนะครับ โอ้โหรถไถมันดิฟสงสัยรถเกี่ยวมันหนักเกินนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆขับไปนะฮะดูดิดูดิดูดิโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ถอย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 แบบนี้ต้องถอย เอาบันไดลงครับ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววิ่งลงคลองมานี่แบบซวยเลยนะดิ แต่ละวี่แต่ละวันของเรานี่ก็แบบโอ้โหมีแต่เรื่องนะ อันนี้ก็หนัก หนักท้ายเกินไป โอเคฮะประมาณนี้ บันไดขึ้นประมาณนี้ก็พอ นี่มันต้องแบบนี้ครับไม่รู้ว่าหนักท้ายหนักหน้าไม่รู้แหละนะครับดูทรงแล้วน่าจะหนักท้าย <laughs> ความพอดิบพอดีมันก็ไม่มีเลย นะครับผม วุ่นวายจริงนะครับ เอาเอาเอาหนักหน้าเหมือนเดิมแหละดีแล้ว คุณดูบอกจะได้เกี่ยวข้าวตอนไหนครับพี่ นี่ใจเย็นครับน้อง จะได้เกี่ยวข้าวแน่นอน ไปครับไปครับ เอออันนี้อันนี้พอดีแล้วเอ้าติดอะไรนี่ ติดอะไรอีก อืม เดี๋ยวนะมันติดอะไรเนี่ยมันติด ตรงไหนอีกเนี่ยอ๋อมันตกหลุม นะครับมันตกหลุมเมื่อกี้ โอ้ย นี่ดีนะเราเอารถไถมานะครับ ถ้าเอาเทรลเลอร์มาเนี่ยผมว่าน่าจะ ปีนท้องหงายปากงางไปแล้วนะ <laughs> ก็ฝนตกด้วยนะครับผม เมื่อคืนนะก็น้ำท่วมนานะฮะ นะครับ น้ำท่วมนา ก็มันเกี่ยวข้าวไม่ไกลด้วยแหละนะครับ ย้ายจากบ้านมานะ ก็เอารถไถย้ายมานี่แหละนะครับ ดีสุดละ นะครับ ชิวๆนะ ชิวๆนะ ตามวัยรุ่นเกษตรกรนะครับผม โอ้รถเราก็แบบโยกไปโยกมานะ นี่มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว แปลงนี้เลยด้านหน้านี่แหละ ไปครับผม เลี้ยวไปเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามีทางลงหรือเปล่านะแถวนี้ เดี๋ยวลองไปหาดูตรงนู้น ที่จอดรถก็ไม่มีด้วยนี่นะครับ ที่จอดรถแบบน้อยมาก หาทางลงก่อน น่าจะเป็นแปลงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปจอดรถไว้ไกลๆนู่นนะครับ โอ้ยเกือบ เกือบตก เกือบตก นี่ ต้องแบบนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาบันไดลงก่อนครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ก็ไปย้ายรถเกี่ยวลงนะ นะครับ เดี๋ยวเปิดอุ้มเลยครับผม อ่า ไปครับ ผมน่าจะลงตรงนี้นะ นะครับผม โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ทางลงดีๆไม่มีเลยอะนะฮะ ผมวิ่งลงไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้ สุดจัด เอาไปไง สุดยอดนะครับ มันเป็นแบบโคลนด้วยนะนี่ นะครับผม รถมันติดโคลนด้วยนะฮะ อืม โคลนครับ เป็นโคลน เกี่ยวยากมากเลยครับผม เกี่ยวยากจริงๆนะ โคลนนะครับ มันหล่มนะ เป็นนาหล่ม เอารถไถไปจอดไว้ก่อน ยังไม่ได้ดับเครื่องรถไถเลยนี่ ถอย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  ถอยถอย รถไถเราก็ติดโลมนะ นี่เลี้ยวไปเลยครับผม อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวรถไถเราจะได้ใช้ไปดันคันแทนาอยู่นะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ละกันนะครับไปเลยนะ ไปเลยครับผมเกี่ยวข้าวครับ ยาวๆนะ นาโหลมนะครับนาโหลมนาโหลม ตรงนี้ตรงตามขอบขอบนี่มันเก็บยากนะครับมันเก็บยากจริงๆ นะฮะก็อาจจะเกี่ยวไม่หมดบ้างนะ นะครับ โอ้มันโหลมนะทุกคนมันโหลมมากเลย เนี่ยดูดิมันโหลมนะฮะ อืมดินโหลมมาก นะครับผม หลมนิดหน่อยครับหลมนิดหน่อย โอ้มันโหลมมากเลย นะครับ ตรงนี้ตรงนี้โหลมมาก โอ้รถรถติดนะนี่ นะครับ อืม วิ่งแทบไม่ออกเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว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 ผมเอารถไถไปดันทางก่อน ผมจะเอาไปเปิดทางตรงนั้นนะฮะเอาไว้แบบวิ่งข้ามไปอีกงานหนึ่งนะครับผม ทางลงมันก็ไม่ค่อยมีด้วยดิ ลงไปเลยแล้วกันนะครับรถไถเรามันสุดอยู่แล้วนะนี่ จะถึกบึกบึนของเรานะครับรถไถเรา อืมติดติดติด นี่ครับผม ดันเลิศนี่ดันรถนี่ ดันเลยครับผมดันทางมาเลยนี่ <laughs> จะดันไปเลยครับผม ดันออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมเอารถไถนะมา เปิดทางออกนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ เอาให้รถเกี่ยวนะครับผมวิ่งได้ก็พอละ ดันทางออกก่อน โลมก็โลมนะนี่ นะครับดูดิ อ่าโอเครถเกี่ยวก็น่าจะวิ่งได้แล้วครับ แค่นี้แล้วแต่ว่าตรงนี้โหลมากเลย นะฮะ อืม รถไถยังจมอ่ะดูดิ โอ้โห รถไถยังจมอ่ะครับดูดิ อืม สุดจัดครับสุดจัด ถอยก่อนถอยก่อน แต่ว่าแค่นี้ทำอะไรฟอร์ดเราไม่ได้หรอก อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โห ติด ติดเฉย <laughs> โอ้เราก็พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะ โอ้รถติดครับรถติด อืม เข้าป่าฝ่าดงไปแล้วครับฟอร์ดเรา นี่ครับ ข้าวไม่เกี่ยวละมาดันแทน <laughs> อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ดันได้แล้ว มันโหล่งมากเลยนะฮะ โอ้ติด รถเกี่ยวติดลม เรียบร้อยครับรถเกี่ยวเรา ติดลมเลย โอ้โห โอ้ทุกคนรถเกี่ยวผมติดลมอ่ะขึ้นไม่ได้แล้วนะฮะ เอาไงดีวะเนี่ย เชือกดึงก็ไม่ได้เอามาซะด้วยครับ ไม่ติดเฉย นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับรถเกี่ยวมันติดแล้วนะฮะเดี๋ยวมากู้ขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเกี่ยวข้าวไม่เสร็จเลยวันนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ